สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอค่ะโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN สอง นะคะรายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพที่เราจะเชิญคุณหมอและก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะแน่นอนมาพบกันเป็นประจำกับหมอจุ้มจิ้มนะคะทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะคะเราพูดคุยกันถึงเรื่องราวของหน้าฝนนี่แหละค่ะว่ามันทำให้เกิดโรคต่างๆที่เกิดขึ้นบนผิวหนังของเราเนี่ยได้อย่างไรมีอะไรบ้างนะคะเราก็เลยรู้โอ้มีทั้งเชื้อรา มีทั้งยีสต์มีทั้งแบคทีเรียต่างๆมีแมลงมีไวรัสมากมายเลยที่จะทำให้เราเกิดโรคได้ในช่วงหน้าฝนนี้นะคะแต่อีกหนึ่งโรคที่อาจารย์บอกว่าโอ้สำคัญเหมือนกันแล้วก็เจอแล้วพูดง่ายๆก็คือมีเพื่อนที่อยู่ใน Facebook ก็เป็นกันหลายคนเลยค่ะแปลกมากในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าโอ้หน้าฝนก็เป็นอะไรที่ต้องระวังก็คืองูสวัดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังเป็นอยู่หรือว่าเอ๊ะอาจจะกำลังไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าไม่เป็นต้องมาตั้งใจฟังในตอนนี้แล้วกันนะคะสำหรับเรื่องราวของโรคงูสวัดนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราก็ยังคงได้รับเกียรติจากคุณหมอนะคะท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคผิวหนังนะคะแล้วก็เป็นประธานฝ่ายกิจกรรมสังคมจากสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยค่ะขอต้อนรับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุวิรากรธรรมศักดิ์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ดีค่ะ
และรบกวนอาจารย์อีกหนึ่งตอนนะคะมาให้ความรู้นะคะอาจารย์ค่ะตอนที่แล้วเราได้คุยกันถึงเรื่องของ
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
โรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับผิวหนัง
ค่ะ
เชื้อราเชื้อราเท้าใช่ไหมคะเชื้อราเท้า
<chuckles> ใช่ค่ะ
ยีสต์เอยที่จะเกิดขึ้นกับตัวหัดดอกกุหลาบ
อือฮึ ค่ะ
ไวซึ่งเกิดจากไวรัสและแม้แต่กระทั่งน้อง
แมลงอีก <chuckles>
น้องแมลงด้วงก้นกระดกที่จะมาเยอะกันในช่วงของหน้าฝนนี้นะคะแต่อีกหนึ่งหนึ่งโรคที่เจอ
ค่ะ หน้าฝน ค่ะ
ไม่เคยรู้เลยว่าจะเจอจะเจอในช่วงหน้าฝนเยอะค่ะอาจารย์ก็คืองูสวัดแต่ว่าก็แปลกใจว่าทำไมมีเพื่อนใน
อืม
Facebook คือยิงรุ่นน้องที่รู้จักกันนะคะแบบเหมือนโพสต์ว่าอ้าวเป็นงูสวัดไปตรวจคุณหมอแล้วเป็นงูสวัดสองรายนะคะก็รู้สึกอ้าวก็ถือว่าถี่นะเนี่ยเยอะเลยนะคะคงต้องถาม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อาจารย์ก่อนเลยว่างูสวัดเนี่ยมันเป็นโรคอะไร เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะอาจารย์คะ
ได้ค่ะ จริง ๆ แล้วงูสวัดเนี่ยนะคะ เป็นไวรัส เป็นโรคเดียวกับอีสุกอีใส
ค่ะ เป็นโรคเดียวกับอีสุกอีใส
ใช่ค่ะ
อื
แล้วจริง
ม
ๆ เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นว่าจะเป็นหน้าฝน แต่ช่วงเนี้ยก็เห็น
ค่ะ
เห็นจริง ๆ ว่าคนไข้มาด้วยงูสวัดเนี่ยเยอะ
โอ้แปลกจริงนะคะอาจารย์
เพราะอะไรทราบไหมคะ
ยังไงเพราะอะไรคะอาจารย์
เพราะว่าช่วงนี้เครียด <laughs> ค่ะ
อ๋อช่วงนี้เครียดทุกคนเครียดอ๋อจริงด้วยค่ะเครียดเรื่องโควิดค่ะ
ค่ะ ก็คือจริง ๆ เดี๋ยวขอเล่าว่างูสวัดเนี่ยนะคะ มันเป็นเชื้อไวรัสตัวหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ชื่อตัวมันก็คือ Varicella zoster นะคะ
ค่ะ
ก็คือชื่อของมันคือ Herpes zoster นะคะมันเป็นพี่น้องกับเริม
ค่ะ พินพี่น้องกับเรืออืม
อ่าก็เป็น Herpes เหมือนกันแต่เริมนี่ที่เราจะเห็นว่า
ค่ะ
เออ เดี๋ยวเป็นที่ปากมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เป็นบ่อยๆ แต่ว่างูสวัดเนี่ย เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยมันจะเป็นอีสุกอีใสจะออกมาถ้าเราไม่มีภูมิเลยเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นเป็นตุ่มใสๆตามตัว
ค่ะ จริงๆเด็กทุกคนเหมือนเด็กทุกคนต้องเป็นอีสุกอีใสกันนะคะอาจารย์
ค่ะ ในสมัยก่อน
ในสมัยก่อนเพราะว่าพอเป็นหนึ่งคนแล้วมันจะแพร่ให้ทั้งโรงเรียน
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นคนหนึ่งเนี่ยตอนที่ลูกเด็กๆเนี่ยก็เป็นคนที่หนึ่งเอาสองเอาสามต่อกันหมด
ค่ะค่ะ
ติดกันหมดนะคะแต่ว่าตอนนี้มีวัคซีนแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะ
อ๋อ
อีสุกอีใสก็เป็นน้อยลงแล้วทีนี้พอไวรัสเนี่ยเป็นอีสุกอีใสเนี่ยมันตอนหายเนี่ยมันไม่ได้หายไปจากตัวมันหลบซ่อนอยู่
ค่ะ อ๋อ
มันไปซ่อนอยู่ในปมประสาท
ค่ะ
ค่ะมันในในร่างกายเราเอง
ค่ะ
และตราบใดเนี่ยที่เราแข็งแรงดีมันก็จะหลบอยู่ในนั้นแต่เมื่อเราอ่อนแอปั๊บเนี่ยมันก็จะออกมา
ค่ะ โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เราก็อาจจะว่าเอ๊ะทำไมว่าทำไมช่วงโควิดเนี่ย
ค่ะ
คนถึงแบบว่าเป็นงูสวัดกัน
เยอะขึ้นอ
ก็เยอะนะคะหรือว่าว่าฝนหรือเปล่าก็ว่ากันนะพวกนี้อาจจะเป็นไวรัสที่ทำให้เกิดเป็นหวัดอะไรเนี่ยงูสวัดมันก็เลยโผล่ออกมา
ืม อืมสรุปก็คืออย่างที่อาจารย์ว่าน่าจะเป็นเรื่องของภาวะของความเครียดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะทั้งเครียดด้วยหรือว่าอาจจะเป็นไวรัสเป็นหวัดหรือพักผ่อนไม่พอหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ทำให้งูสวัดออกมา
อย่างนี้ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าใครที่เคยเป็นอีสุกอีใสแล้วจะเป็นอีกครั้งหนึ่ง
มีโอกาสเป็นงูสวัดทุกคน
ก็คือจะเป็นงูสวัสด์ทุกคนทุกคน
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดใครไม่เคยเป็นอีสุกอีใสปุ๊บถ้าติดเชื้อนี้มาครั้งแรกจะเป็นอีสุกอีใสก่อน
ก็เป็นอีสุกอีใส ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอีสุกอีใสเป็นเฉพาะเด็กแล้วโตเขาเป็นงูสวัสด์ไม่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กเป็นเป็นอีสุกอีใสตอนเล็กแล้วพอตอนเป็นเด็กก็เป็นอีกก็จะเป็นงูสวัสด์ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มีช่วงของอายุมามาแบ่งแบ่ง
ไม่ค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยงูสวัดจะพบได้ในคนสูงอายุ
อื
ค่ะ
ม
เพราะว่าก็คือเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ไม่ก็แข็งแรงดี
ค่ะ
จนกระทั่งอ่ะพอมีอายุมากขึ้นเนี่ยภูมิต้านทานต่างๆลดลงก็เลยจะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยดูก็มักจะสี่สิบห้าอัพขึ้นไปแต่ว่าก็ก็ไม่จำเป็นก็บางคนก็เป็นอายุน้อยๆได้
อ๋อ อ๋อ โหแสดงว่าช่วงนี้เครียดกันมากเพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ยรุ่นน้องที่เป็นเนี่ยเหมือนจะยังไม่สี่สิบแตะสี่แตะสี่สิบเลยค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นได้งี้แสดงอ๋อแสดงว่าช่วงวัยวัยรุ่นวัยกลางคนของพวกเราเนี่ยเป็นช่วงที่เราแข็งแรงอยู่ภูมิเราจะเลยจะไม่ไม่ค่อยเป็นกัน
ยังไม่สี่สิบก็ก็เป็น ค่ะ ก็เป็น ใช่ ใช่ค่ะ
จะมาเป็นกันตอนสี่สิบห้าอัพก็คือเหมือนพอเริ่มแก่
ก็คือจริงๆก็เป็นได้ค่ะก็เมื่อไหร่ภูมิตกอะค่ะ
เมื่อไหร่ภูมิตก
ง่ายๆภูมิตกเมื่อไหร่ก็ก็ออกมาเองเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าโรคงูสวัดติดต่อเนี่ยก็ไม่ได้ติดต่อค่ะถ้าสมมุติว่าอุ๊ยฉันสัมผัสเธอแล้วมามาสัมผัสงูสวัดแล้วฉันจะเป็นงูสวัดไม่ใช่
โอ้ อืม อืม
คนจะเป็นงูสวัดเชื้อต้องอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
แล้วแล้วแพร่ให้เพื่อนได้ไหมคะ
คือถ้าเพื่อนไม่เคยเป็นอีสุกอีใส
ค่ะ
ก็จะก็จะเป็นอีสุกอีใส
อ๋อ
แต่ว่าคนที่เป็นงูสวัดนี่แสดงว่าต้องมีอีสุกอีใสอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว
ค่ะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนเคยเป็นอีสุกอีใสแล้วแล้วมามาสัมผัสเราที่เป็นงูสวัดก็จะทำ
ค่ะ ก็ไม่ก็ไม่ติดค่ะ
จะเป็นงูสวัดไหมคะ
ไม่ค่ะถ้าเพราะภูมิภูมิตัวเอง
อ้าวไม่เหรอคะ อ๋อ
ค่ะ
เข้าใจแล้ว ก็คืออยู่ที่ภูมิ
ค่ะ ใช่ เพราะเป็นไวรัสไวรัสเนี่ยขึ้นอยู่กับภูมิหมดเลย
อ๋อเพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าแสดงว่าเขาก็มีของเขาอยู่แล้วแหละแต่เขาแค่ไม่ออกมาเพราะเขาชนะ
ใช่
ตัวเขาชนะได้ ต่อให้เรามีเอาอันใหม่ไปฝากเขา
ถูกต้อง ก็ไม่เป็นไร
เขาก็แข็งแรง เขาก็จะไม่เป็นไร
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เข้าใจแล้ว
มาดูลักษณะอีสุงูสวัดนิดนึงไหมคะนะคะ
ได้ค่ะอีสุกอีใสกับงูสวัดหน้าตาเหมือนกันไหมคะอาจารย์
<laughs> อีสุกอีใสจะเป็นเม็ดใสๆกระจายไปตามตัว
ค่ะ
นะคะ แต่ว่างูสวัดนี่จะเป็นกลุ่มเดี๋ยวขอดูรูปนิดนึงนะคะ
อืม ยังมีรอยอยู่เลย <chuckles> ทุกคน น่าจะเกือบทุกคนที่อายุเยอะเนี่ย น่าจะพอมีสัมผัสกับการอีสุกอีใสมาก่อน
<laughs> อันเนี้ย
อันนี้ดูแห้งกว่าอาจารย์ ไม่เป็นตุ่มนูนน้ำใสเหมือนอีสุกอีใสเลย
ค่ะ แต่อันนี้มันจะเป็นกลุ่มของตุ่มน้ำ
กลุ่ม
แล้วก็อยู่ในพื้นที่แดงๆนะคะ
กลุ่ม ตัวเล็กๆ อ๋อ
เป็นกลุ่มๆนะคะ และอันนี้เนี่ยมันจะเป็นตามเป็นเส้น
อุ๊ย
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถึงบอกที่บอกว่าเหมือนกับว่าที่บอกตอนโดนร่วงก้นกระดก แล้วมันเป็นเส้น
ค่ะ เวลาลากเป็นเส้นๆไปอ๋อ
ใช่ มันอยู่กลุ่มเป็นเส้น เดี๋ยวขอดูอีกรูปหนึ่งเลยนะคะ
เป็นเส้น นี่คือเห็น ให้เห็นชัดหน่อย
ค่ะ
อาจารย์จะเป็นเม็ดเล็กๆๆๆๆ กลุ่มกลุ่มน้ำ
เดี๋ยวสไลด์ถัดไปเลยก็ได้ค่ะ
นะคะ ค่ะ แหม อันนี้
อันนี้ให้เห็นว่าพอตุ่มน้ำมันแตกขึ้นมา
อ๋อ นี่คือแตกแล้ว
แตกมานี่มันก็ยังเป็นเส้นอยู่นะคะ อันนี้เป็นตามตัวนะคะ
ค่ะ มันแดงๆ อืม
รูปถัดไปเลยค่ะ
อ่ะ
อ่า สไลด์ถัดไปได้ไหมคะ
ค่ะ อ๋อ เห็นว่ามีภาพ เห็นว่ามีทีมงานมีสองภาพ อาจารย์มีอีกใช่ไหมคะ
มีค่ะ
มี มีอีกใช่ไหมคะ อ่า ได้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ทีมงานนะ เดี๋ยวเราคุยกันไปก่อนก็ได้ ให้ทีมงานค้นนิดนึงนะคะ
ค่ะอ๋อ
ก็
งั้นก็ไม่เป็นไรค่ะก็คือคือ
ค่ะก็คือมันจะแตก
คือรูปที่ให้ดูเนี่ย จะให้ดูว่าบางทีเนี่ยมันเป็นที่ตา เป็นที่หน้า
งูงูสวัดเหรอคะอ๋อ
งูสวัด อันนี้ความที่มันอันตรายเนี่ย มันอันตรายจากการที่ว่ามันจะเป็นตามเส้นประสาท
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับเส้น เส้นประสาทไหน
โห น่ากลัวจัง
ถ้าเกิดมาเส้นประสาทที่หน้าเนี่ย มันก็จะมาตรงที่ตาได้
อ๋อ
ที่มันความสำคัญก็คือว่ามันจะทำให้ถ้ามันไปตรงที่แก้ว แก้วตาเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ตาพร่ามัว ถ้าทิ้งเอาไว้บางคนนี่ก็ตาบอดได้
ตาบอดได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ได้ค่ะ
โห
และอาการจริงๆเนี่ยงูสวัดเนี่ยเริ่มต้นเลยเนี่ย บางคนเนี่ยมันจะไม่ขึ้นมาเป็นตุ่มน้ำให้เราเห็นง่ายๆแบบนี้
ค่ะ
บางคนจะมาดูว่าปวดหัว ปวดหัวมาก แบบฉันเป็นไมเกรนไหม
ค่ะ
ก็คือไปหาหมอมาทั่วก็เอ๊ะไม่ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยมีตุ่มใสๆออกมา
ค่ะ
ก็อันเนี้ยเพราะว่ามันเป็นที่เส้นประสาทเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนจะปลายประสาทอักเสบ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นมันเลยสำคัญตรงเนี้ย
ค่ะ
นางพังผืดนะก็ไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าไอ้อาการนำหรือว่าอาการผลข้างเคียงถัดไปเนี่ยอันเนี้ยมันอันตรายกว่า
อืม ค่ะ แต่เขาบอกว่ามันปวดมาก ปวดถึงกระดูก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีคนบอกว่าถ้าเกิดว่างูสวัดเนี่ยพันรอบตัวเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้อะค่ะอาจารย์ค่ะ
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
อันนี้จริงหรือเปล่าคะอาจารย์
อันนี้ก็คงไม่จริง เพราะว่าเส้นประสาทเราเลี้ยงเนี่ยมันก็จะเลี้ยงเป็นข้างใช่ไหมคะเป็นข้างแล้วตรงกลางมันก็
ค่ะ
ก็เป็นตรงที่ไขสันหลังเนี่ย มันไม่ได้ว่ารวมกัน
ค่ะ
และส่วนใหญ่แล้วคนที่มีภูมิต้านทานเนี่ยงูสวัดมันก็จะเป็นเส้นเดียว
ค่ะ ค่ะ
นอกจากคนที่ภูมิตกจริงๆก็จะเป็น เป็นหลายๆอัน แต่ว่าก็ไม่ถึงกับรอบตัวนะคะ
อืม ค่ะ
คือถ้าที่จะบอกว่าตายเนี่ยไม่ได้ตายจากงูสวัดถ้าตายจากว่ามันเป็นเยอะๆแล้วก็มีติดเชื้อแทรกซ้อนเนี่ยอันนั้นอาจจะตาย
ค่ะ แสดงว่าภูมิภูมิไม่มีแล้วแหละ แสดงว่าน่าจะเป็นโรคอย่างอื่นเข้าไปทำให้เสียชีวิตได้ง่ายกว่านั้น
ใช่ ค่ะ ใช่เพราะฉะนั้นที่ความที่บอกว่างูสวัดพันรอบตัวแล้วจะตายเนี่ยก็ไม่ไม่จริงค่ะ
อ๋อ ค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวกับงูสวัด แต่เรื่องของการเจ็บปวดมากปวดถึงกระดูก
ค่ะ อันนี้มากมากอันนี้ทรมานมากอ๋อ
เขาบอกอืม อย่างคุณพ่อเป็น คุณพ่อบอก นอนไม่ได้เลยแบบปวด
ใช่ค่ะ
คุณแม่ก็เพิ่งเป็นไปค่ะ
โอ้ค่ะก็คือเริ่มต้นเลยเนี่ยบางคนเนี่ยจะเป็นแบบว่ามันคนเจ็บในหูอ่ะเหมือนเอ๊ะหูอักเสบหูอักเสบไหมปรากฏว่ามันเป็นเส้นประสาทในหู
เป็นแท็กทีม อืม ค่ะ โอ้โฮ
มันก็เข้าไปในหูมันก็จะเกิดเป็นงูสวัดในหูอันนี้ก็ได้หรือบางคนมันเป็นเส้นประสาทที่หน้ามันทำให้ปากเบี้ยวได้
ค่ะ โอ้โฮ
นะคะนะแล้วก็อย่างที่บอกอันตรายบอกว่าที่เข้าตาสังเกตดูถ้ามันมันมาที่ปลายจมูกเนี่ยมันเป็นเส้นประสาทเดียวกับตา
อืม ตา โอ้โฮ
อ่าถ้ามันเห็นอันนั้นอันนี้ก็น่ากลัวนิดนึงนะคะ
อื้อฮือ
แล้วก็ที่มันอันตรายก็คือว่าพอผู้สูงอายุเป็นเนี่ยตอนหายเนี่ยมันทิ้งความปวดเอาไว้
ใช่ค่ะ คุณแม่บอกว่า
ค่ะ
อ้าว แต่มันหายแล้ว แต่ว่ามันยังปวดอยู่เลย
ใช่แล้วบางคนก็ปวดเป็นเรื่อยๆบางคนปวดเป็นปีบางคน
โอ้ ปวดเป็นปีเลยเหรอคะอาจารย์โอ้โฮ
บางคนก็หลายปีเลยนะคะอันนี้คืออันตรายก็
โอ้โฮรุนแรง
จุดเนี้ยที่ยิ่งคนมีอายุเนี่ยจะปวดนานพอมันเข้าเส้นประสาทแล้วเนี่ยมันก็จะปวดแล้วมันจะปวดเหมือนเหมือนแป๊บๆเหมือนฟ้าฟาดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคุณแม่บ่น ค่ะๆ
มันจะทรมานมาก
คุณแม่บอกปวดที่สุดในชีวิตเลยอะ คือปวด
ใช่
ปวดไม่เคยรู้สึกว่าปวด
อ๋อ ในกระดูกเลยเข้ากระดูก
ปวดใช่ค่ะไม่เคยปวดอะไรขนาดนี้มาก่อนอืม
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นโรคที่ทำให้ต้องมีวัคซีนป้องกัน
ค่ะ
ป้องกันงูสวัดเพื่อว่าคนที่มีอายุ
ค่ะ
เขาแนะนำให้ฉีดอันนี้ทุกคนเพราะว่าพอเป็นแล้วเนี่ยมันมันมันไม่แน่ใจว่าบางคนปวดมากบางคนปวดน้อยเพราะฉะนั้นเขาเลยแนะนำให้ฉีดวัคซีนดีกว่า
ค่ะ กำลังเลยค่ะว่าจะถาม คุณหมอเลยค่ะ เรื่องของว่า อ้าว แล้วไอ้ตัวเชื้ออีสุกอีใสไวรัสที่มันหลบอยู่ที่ปมของเราเนี่ย เราจะมีวิธีการจัดการให้เขาอยู่ดีมีสุขไม่ออกมาเป็นงูสวัดเราได้
ค่ะ อ้าว ค่ะ
ได้ยังไงบ้าง
คือจริงๆเนี่ยถ้าเราร่างกายเราแข็งแรงเนี่ยเราก็จะไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมียารักษางูสวัดนะคะยาก็อะไซโคลเวียเนี่ยมันก็จะมีหลายหลายหลายยี่ห้อที่แบบว่าทานต้องทานหูหมอหมอให้ทานเลยวันหนึ่งห้าหนแบบจะแบ่งยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็จะไปทานแบบสามวันละสามหนหรือท่านอย่างสมมติเข้าตาเนี่ยเขาก็จะให้เป็นเข้าเส้นก็ฉีดยาเข้าเส้น
ค่ะ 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 ๆ ๆ อืมทันทีเลยอืม
คือถ้าสมมติว่าเราทราบว่าเราเป็นเร็วแล้วเรารีบรักษาเร็วเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเป็นน้อยลง
ค่ะ อ๋ออืม
ค่ะ มันก็จะปวดน้อยลงนะคะก็มียาอันนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งนี่ก็คือวัคซีนนะคะวัคซีนเนี่ยจะต้องให้ในคนที่เป็นอีสุกอีใสแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่าสมมติว่าเราเพราะว่ามันเป็นวัคซีนที่สกัดมาจากเชื้อ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราให้คนที่ไม่เคยเป็นอีสุกอีใสฉีดไปเนี่ยเราอาจจะเป็นอีสุกอีใส
อืม
นะคะอันนี้ก็ให้เพื่อว่าป้องกัน
อื อ ๆ ๆ
การที่เราจะได้ไม่ปวดค่ะ
อืม ตั้ง เอ่อ ความเสี่ยงอะไรที่จะสามารถรับวัคซีนได้คะอาจารย์ อายุเท่าไหร่หรือว่ายังไงคะอาจารย์
คือวัคซีนมันก็จะมีวัคซีนสำหรับอีสุกอีใส อันนั้นก็คือให้ในเด็กใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ขวบหนึ่งก็ให้ได้ ก็ต้องให้ละ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ให้เป็น เป็นประจำอยู่ละ ให้แล้วก็ผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ก็ถ้าเคยเป็นอีสุกอีใส ก็จะให้วัคซีนงูสวัด
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งวัคซีนตัวนี้เนี่ย ให้ ให้ในคนที่แข็งแรงนะคะ
ค่ะ อืม
คือถ้าสมมติว่าคนที่ภูมิ ภูมิไม่ดีเนี่ยก็ไม่ควรให้ อย่างถ้าเป็นเอชไอ
อ๋อถ้าคนแก่
วี เนี่ย
อ๋อ ถ้า
อ่าหมายถึง
คนแก่ได้ไหมคะแต่ว่าอ๋อถ้าเป็นป่วย
ได้ค่ะคนถึง
ถ้าป่วยเป็นโรคภูมิ
ใช่ ป่วยเนี่ยค่ะ
เช่น เอช ไอวี ไม่ได
อ่าค่ะ
้
ไม่งั้นเดี๋ยวเชื้อมันก็จะ จะเพิ่ม จะกระจาย
หรือว่าเขาเป็นคนที่ปลูกถ่ายอวัยวะที่ให้ยากดภูมิ อันนี้น่าจะไม่ได้
ค่ะมันก็ไม่ควรค่ะ
อืม เช่นแบบผู้ป่วยที่เปลี่ยนไต
อ่าใช่
ปลูกถ่ายไตมาอย่างนี้ก็ไม่น่าจะได้
ค่ะ
อ๋อ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ย
คนปกติ
ก็คือสามารถพาไปไป
ก็ควรจะให้
ไปฉีดได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์การฉีดนี้เป็นยังไงคะอาจารย์
ฉีดได้ใช่ค่ะ
ปีละครั้งหรือเปล่าคะ หรือว่ากี่เดือน
เอ่อ จริงๆเขาก็ฉีดเข็มเดียวอะค่ะ
อ๋อ เข็มเดียวยาวเหรอคะ
นะคะ ค่ะ
อู
แต่ว่าก็แล้วแต่
้
แล้วแต่คนด้วยนะคะ นะ
อ๋อ
ค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็ฉีดแล้วก็ การฉีดเนี่ยไม่ได้รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ อาจจะมีหลุดได้
เพราะว่า อ่า ใช่ เพราะนั้นก็อย่าไปแบบว่าคาดหวังมากว่าโอ๊ย
ค่ะ
ฉันแบบว่าฉีดแล้วฉันจะไปไหนก็ได้ไประวังจริงๆแล้วการที่ระวังตัวให้ร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนเพียงพอ
ค่ะ ค่ะ
ทานอาหาร ทานน้ำ อยู่ที่อากาศถ่ายเทได้ดีเลยเนี่ย อันนี้สำคัญที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ยิ่งพระมีอายุเนี่ย การออกกำลังกาย การพักผ่อนเนี่ยสำคัญ
อื
นะคะ อาจจะทานวิตามินเสริม
ม
ส่วนใหญ่แล้วคนที่เวลาเราเป็นงูสวัดเนี่ย
ค่ะ
หมอจะให้กินวิตามิน
ค่ะ
วิตามินบำรุงเส้นประสาท
อ๋อ
วิตามิน บีหนึ่ง
บี
หกสิบสอง
อืม
ค่ะ เพื่อว่าให้ใช่
เพราะว่าถูกโจมตีเส้นประสาทนั่นเอง
ใช่ เพื่อให้เส้นประสาทเราแข็งแรง เชื้อมันจะได้กลับมาไม่ ไม่เยอะนะคะ
อ๋อ กลับมาได้ไม่เยอะ
แต่การรักษาเวลาปวดแล้วเนี่ยจะรักษาค่อนข้างยากมาก เพราะว่ายาที่รับประทานนี่ก็จะแรง
อืม
อาจจะทำให้ง่วง อาจจะทำให้
ค่ะ ค่ะ
ให้ซึมนะคะ บางคนเป็นก็เจอเป็นแบบ ห้าหก ปีก็มีนะคะ
อืม
ค่ะ
คือที่มันปวดเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่เชื้อมันยังอยู่ แล้วมันยังโจมตีอยู่เรื่อยๆ แต่มันเป็นเป็นเหมือนกับความเจ็บ
ไม่
เหมือนความ เหมือนมัน
ค่ะเป็นเหมือนกับภูมิต้านทานเรามา
มันซ่อม
มาต้านมัน แล้วก็ทำให้เส้นประสาทเราเนี่ยไว
อ๋อ ถูกทำเอาไว
ไวอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
ค่ะ
เหมือนภูมิไวเกินอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันก็ไม่เชิงภูมิอะค่ะ มันไปกระตุ้นมัน
เหมือนเส้นเหมือน เออ ไปกระตุ้นมันเลยทำให้ไว
ใช่ค่ะ
ทำให้ไวกับการ
ค่ะ
อักเสบหรืออะไรพวกนี้ยังอยู่ง่าย
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็เลยทำให้คุณ อย่างคุณแม่ยัง ยังปวดอยู่
ยังปวดอยู่
ทีนี้ปวดอยู่จะสามารถฉีดวัคซีนได้ไหมคะอาจารย์
ไม่ต้องแล้วค่ะ
เอาเหรอคะ
เป็นแล้วนี่ค่ะ
เอาเพราะมันเป็นหนึ่งทีเหรอคะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
งูสวัดเป็นแล้วมักจะไม่ค่อย ไม่เป็นซ้ำ
อ้าวงั้นก็เป็นข่าวดีสำหรับคุณพ่อและคุณแม่
อา ก็ไม่ต้องฉีดแล้วค่ะถ้าเป็นแล้วก็ไม่ต้องฉีด
อืมแต่อาจจะซ้ำได้ใช่ไหมคะอาจารย์เป็นอาจจะมีบางคนที่เป็นอีกได้ไหม
น้อยน้อยมากค่ะถ้าถ้าภูมิไม่ดีจริง
เพราะว่าคุณ
ๆ อะค่ะ
อืมเพราะว่าคุ้นๆเหมือนคุณพ่อจะเคยเป็นสมานานแล้วแล้วก็อยู่ดีๆก็เพิ่งมาเป็นเมื่อเมื่อเมื่อปีที่แล้วอีกรอบหนึ่ง
เคยเป็นแล้วค่ะ คือถ้า ถ้าสมัยก่อนเลยเนี่ยจะถือว่าเป็นงูสวัดแล้วไม่เป็นอีก แต่ตอนหลังเนี่ยก็พบว่าคนที่เป็นงูสวัดแล้วอาจจะเป็นซ้ำเนื่องจากภูมิต้านทานเราตก
ค่ะ อา อ
ค่ะแต่ส่วนใหญ่พอเป็นแล้วร่างกายเราจะสร้างภูมิมาคุ้มกัน
ื ม งั้นถ้าเกิดเป็นงูสวัดแล้วก็ไม่ต้องไปฉีดวัคซีนแต่ถ้าใครยังไม่ได้เป็นงูสวัดอันนี้น่าจะไปฉีดวัคซีนโดยเฉพาะช่วงโควิดนี้หรือเปล่าคะอาจารย์
ค่ะ ไม่ต้องฉีดค่ะ ค่ะ เขาก็ว่า ค่ะก็ถ้าสมมุติ หกสิบ ปีขึ้นไปเขาก็แนะนำให้ฉีดค่ะ
หกสิบปีขึ้นไปเอาเป็นหกสิบปีใช่ไหมคะอาจารย์สี่สิบห้าอัพ
ค่ะแต่หมอก็ไม่หมอก็ไม่ยอมฉีดนะ
<laughs> หมายถึงว่าสี่สิบห้าอัพก็ยังไม่ต้องใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
เอาคุณหมอนี่นี่ยังว่าจะอยากไปฉีดเลยกลัวเป็น
<chuckles>
<laughs> เพราะว่าจะปวดมาก
ก็คือจริง ๆ นะ เราก็ทราบว่าถ้าเรารู้ว่าเป็นเนี่ยเรารีบทานยารักษาเลยเนี่ย
อ๋อ
มันก็ช่วยได้ค่ะ
ทีนี้ปัญหาคือว่าอาการนำหรือว่าทำยังไงเราจะรู้ว่าเนี่ยคือลักษณะของงูสวัดนะคะอาจารย์ที่มันไม่เหมือนคนอื่น
ก็คือจะมีอาการปวดเมื่อย มีความแบบ บางทีบอก บอกไม่ได้ว่าไม่เหมือนคนอื่น เราอาจจะว่าปวดแบบปวดไมเกรน หรือปวดมาก ๆ แต่ปวดข้างเดียว
อ่าปวดหัวไมเกรน
เหมือนกับว่าปวดตามเส้นประสาท แต่ว่าพวกนี้มันจะแยกกับพวกปลายประสาทอักเสบยากนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เราก็ต้องรีบสัง สังเกตสำรวจดูว่า เอ๊ะ เรามีผื่นที่ไหนหรือเปล่า เงี้ยค่ะ เริ่ม ถ้าเริ่มมีผื่นแดง
อ๋อ
ๆ นี่มาได้เลย มาหาหมอได้เลย
มาหาหมอได้เลยนะคะร่วมกับอาการปวดแบบ
ค่ะ ค่ะ โอ้ปวดมากค่ะ
อาจจะไมเกรนปวดหัวเลยก็ตามแต่ผื่นก็ไม่ได้จำเป็นต้องขึ้นแถวๆหูศีรษะหรืออะไรใช่ไหมคะถ้ามีปวดหัว
ใช่ค่ะ ขึ้นบริเวณที่เราปวดเส้นประสาทที่เราปวด
อ๋อนะคะ
ค่ะ
เขาสามารถขึ้นได้หมดทุกที่
ตามเส้นประสาท
ตามเส้นประสาทแขนขาลำตัว
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นตามลำตัว
ศีรษะ อืม
ค่ะ แล้วก็ที่เส้นประสาทหน้า
เส้นประสาทที่หน้าอ๋อถ้าที่จะชอบเป็นกัน
ค่ะ
อืมซึ่งยังไงช่วงนี้ก็ถ้าใครมีความเสี่ยงถ้าถ้าไปรับวัคซีนอันนี้จะมีจะยิ่งเสี่ยงขึ้นไหมคะอาจารย์ถ้าช่วงนี้เครียดโควิดอยู่แล้ว
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้
อ๋อเพราะว่า
ฉีดได้
เพราะว่าถ้าถ้าหกสิบปีขึ้นไปแล้วก็ช่วงนี้ก็มีความเครียดของโควิดหรืออะไรเข้าไปอีกก็อาจจะทำให้อาการมีมีเจ้านี้ได้ไปฉีดได้
ค่ะ ได้ค่ะได้
ครั้งเดียว
ค่ะ
นะคะก็จะสามารถป้องกันเรื่องของอ่าเจ้านี้ได้
ได้ค่ะ
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าก็น่ากลัวนะคะอาจารย์เนี่ยสงสารคุณพ่อกับคุณแม่เหมือนกันนะคะที่ผู้สูงอายุ
อืม ค่ะ แต่ว่าก็จริง ๆให้ร่างกายแข็งแรงไว้อะดีที่สุดค่ะ
ค่ะ อืมคือมันเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกัน
ใช่ค่ะ ไวรัสเนี่ย ไวรัสทุกโรคอะค่ะคือตัวไวรัสเองเนี่ยมันไม่สามารถอยู่ของมันเองได้
ค่ะ
มันจะอยู่กับเซลล์เรา
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเซลล์ของเราแข็งแรงเนี่ย
ค่ะ
ไวรัสมันก็ทำอะไรไม่ได้ โควิดก็เหมือนกันค่ะ
อืม นะคะ
ถ้าสมมุติร่างกายเราแข็งแรง เราพักผ่อนพอ เราไม่ได้เครียด เราทานอาหารดี เราออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ค่ะ
เอ่อ ขับถ่ายได้สะดวกปกตินะคะก็ตามสุขลักษณะเลยเนี่ย
ค่ะ
ร่างกายเราแข็งแรงเนี่ย ไวรัสก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
ค่ะ
แต่ว่า อีกหนึ่งความกังวลหลายๆคนเห็นรอยแบบน่ากลัวขนาดนี้ค่ะ เขาจะทิ้งรอยข้างนอกไหมคะ อาจารย์บอกว่าเขาจะทิ้งรอยก็คือความเจ็บปวดด้านใน
ค่ะ
แต่เงี้ยมามาเป็นโอ้โหน่ากลัวขนาดนี้เขาจะทิ้งรอยแผลเป็นหรืออะไรที่แบบเธอขึ้นหน้าขึ้นอะไรเราจะเป็นแผลเป็นไหมคะเสียโฉม
<chuckles> คือถ้าสมมุติว่า ปล่อยทิ้งไว้ให้เป็นเยอะ ๆ เป็นแบบว่าอักเสบเยอะ ๆ มันก็ทิ้งแผลเป็น
ค่ะ
ได้
ตามแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
เหมือนกับอีสุกอีใสอะค่ะ
อ๋อ
บางคนก็เห็นหลุม มา แบบว่า
ค่ะ
ตามตัวเนี่ย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นเยอะ
ค่ะ
เป็นลึก
ค่ะ
แต่ถ้าเรารีบรักษาเลยเนี่ย ก็ไม่ทิ้งรอยอะไร
ค่ะ อ๋อ
ก็หายเป็นเนื้อปกติได้
อื
ค่ะ
ม ก็คือเหมือนเหมือนเป็นแผลเปิด มันก็อาจจะเหมือนเคสเป็นสิวที่แบบอาจจะติดเชื้ออะไรแต่ว่าเอามีอะไร
ค่ะ ใช่ถ้า ถ้าลึกไปถึงหนังแท้มันก็เกิดรอยขึ้นมาได้
อื
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรอยดำ
ม
ๆ มากกว่า แต่ถ้าสมมุติทิ้งไว้เยอะ
ค่ะ
ๆ เนี่ย ถึงจะเป็นบุ๋ม บุ๋ม ๆ ไป
เพราะว่าทำไมดูเหมือนถ้าเทียบกับอีสุกอีใสอีสุกอีใสมันเหมือนเป็นตุ่มมันเป็นตุ่มใหญ่พองใหญ่มันเลยแบบเหมือนเป็นหลุมลึกแต่นี่มันน้องก็ดูเป็นเล็กๆๆๆๆๆเลยรู้สึกว่ามันไม่น่าจะไม่น่าจะลึกใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ เป็นเล็ก ๆส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่ม ค่ะแต่ถ้าติดเชื้อแทรกซ้อนก็
อ๋อความกังวลคืออาจจะติดเชื้ออย่างอื่นแทรกซ้อนเข้าไปก็ทำให้เกิดลึกได้
ก็ลึกค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ยังเป็นหลุมอยู่เลยค่ะอาจารย์
<laughs> อีสุกอีใสเหรอคะ
<laughs> สามสิบสี่สิบปีแล้วอีสุกอีใสตั้งแต่ประถมยังลึกอยู่เลยบนอยู่ข้างบนนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่จะไม่ลึก งูสวัดจะไม่ลึกเท่าอีสุกอีใส
อ๋อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คืออาจจะตัดเรื่องนี้ความกังวลใจไปได้ขอให้รู้ว่าถ้าเป็นเริ่มต้นรีบไปหาคุณหมอดีที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยให้ปวดมากก็จะยิ่งทำลายเส้นประสาทมากพูดง่ายๆใช้คำง่ายๆว่ามันทำเส้นประสาทถูกทำลายอาจจะทำให้ปวดยาว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ
แล้วก็เอ่อรอยโรคบนผิวหนังก็จะเป็นมากแล้วอาจจะทำให้เกิดการเสียโฉมได้เป็นแผลเป็นได้ แต่ถ้ารีบไปตั้งแต่เนิ่นๆแล้วมียาตอนนี้มียาดีก็คือสามารถที่จะกินยาจะช่วยลดลดอาการใช่ไหมคะคุณหมอชะลอ
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ ค่ะชะลอแล้วก็
แล้วก็หายเร็ว
ค่ะ แล้ว
ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่กินยาเนี่ยเราปล่อยให้หายเองได้ไหมคะอาจารย์
ถ้าคนภูมิปกติได้เองเลย ถ้าสมมุติคนอายุน้อย ๆ แล้วก็เป็นเนี่ย
ค่ะ
บางทีเนี่ยก็หายไปเองได้เลย
อ๋อส่วนใหญ่ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์กว่าจะหายได้
ค่ะ ประมาณ สอง อาทิตย์น่ะค่ะ
สองอาทิตย์ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราได้ทานยาล่ะคะอาจารย์ปุ๊บรู้ปั๊บอุ้ยรีบไปทานยา
ค่ะ ก็เร็วขึ้น บางคนก็อาทิตย์เดียวก็หาย
อ๋อ
ค่ะ หลังทานยามันก็จะค่อย ๆ ค่อย ๆ หายอะค่ะ
อืมนะคะ
ค่ะ
ทานยาดีกว่า
ใช่ค่ะ ทานยา แล้วยาก็ไม่ได้อันตรายอะไร
ไม่ได้อันตรายอะไรใช่ไหมคะไม่มี
ค่ะ
side effect ไม่มีผลข้างเคียง
ค่ะ ใช่ค่ะน้อยค่ะ
หรือว่าอะไร น้อยใช่ไหมคะ
น้อยค่ะ
มีมีมีอะไรที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไหมคะเช่นคนมีโรคประจำตัวที่จะที่เป็นโรคนี้แล้วจะมีอาการที่รุนแรงหรือถึงขั้นเสียชีวิตร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถ้าคนภูมิไม่ดี อันนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะต้องให้ยาทางเข้าเส้นหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็บางทีถ้าสมมุติว่าเนี่ย มันไม่ได้อยู่เฉพาะผิวหนัง มันอาจจะกระจายไปในตัวได้
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อันนั้นก็จะต้องระวัง ถ้าคนที่ภูมิไม่ดี แต่อีกอันหนึ่งที่นั่นก็คือ
อ๋อ
คนเป็นพวกเนี้ยบางทีชอบไป ไป ไปเป่าอะ <chuckles> เอาแบบยาเขียวพ่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอคะอ๋อ
อ่า คน ก็บางทีชาวบ้านก็จะมีพวกสมุนไพรอะไรมาพอกมาโปะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆ ๆๆ
หรือว่ายาเขียวพ่นอะไร อันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งเรื่องความสะอาด
อ๋อ
เพราะว่าบางที โอ้ มาทีเขรอะมากเลย เห็นดำหมด เราก็ แต่จริง ๆ เขาบอกเป็นสมุนไพรเขา พวกนี้ก็ต้องระวังนะคะ
อา
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มัน
อ๋อ
ของเราก็จะมีพญายอ
ค่ะครีมที่ทำที่ทำเป็นแบบ
มันก็ ครีมใช่ไหมคะ
ถ้า ถ้าสะอาดหน่อยนะคะ <chuckles>
อาใช่ค่ะ อันนั้นก็คือ ก็จะในรายที่เป็นน้อย ๆ ก็ใช้ได้นะคะ
อ๋อ ในรายที่เป็นน้อย
ค่ะค่ะสมุนไพรไทยเราก็ดีนะคะ
ๆ เหรอคะ?
ก็ลดการเจ็บปวดได้นะคะ
อ๋อ อ๋อ ผลอ่า
อา
ๆ แอ็กทิฟ อ่า แอกชัน ของมันก็คือทำให้ลดการเจ็บปวดใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ แล้วมันฆ่าไวรัสด้วย
อ๋อ ฆ่าไวรัสได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อื ม ครีมพญา เห็นเหมือนกันค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นน้อย ๆ ถ้าคนเป็นน้อยๆ
อ๋อเป็นน้อย ๆ ทาเฉพาะที่ได้
ค่ะ ก็คือบางคนก็ใช้ร่วมกับการกินยาได้
อื
ค่ะ
ม อ๋อ ใช่ ใช่เลยค่ะ ถ เพิ่งนึกออกว่าที
ค่ะ <chuckles>
มีคนฝากไปให้คุณแม่ด้วยเหมือนกันนะคะ
อา
มีคุณอาฝากไว้คุณแม่ว่าเป็นครีมพญายอ
ค่ะ สำหรับอีกคำถามหนึ่งที่คนชอบถามว่า อาหารกินอะไรแล้วจะแสลงไหมนะคะ
ค่ะ แสลง ใช่
จริง ๆ แล้วถ้าตามหลักของหมอผิวหนังเนี่ยก็ทานได้
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องไปงดไข่
ค่ะ
งดอะไร เพราะว่าโปรตีนมันก็ช่วยซ่อมแซมผิว อันนี้ทานได้ค่ะ
อืม เพิ่มภูมิด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ขนาดผู้ป่วยมะเร็งที่ ชไชยายังต้องทานไข่ขาว <chuckles> วันละหลาย
ก็ทาน ใช่
ๆ ฟอง เพื่อเพื่อทำให้ภูมิขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
อะไรก็ที่ทำ ไม่ทำให้ภูมิตกแล้วกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้ากินอาหารแบบ ล ที่มันไม่ค่อยดีนัก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไร <chuckles>
อืมก็เรา เราก็คือถ้างดเราก็จะบอกว่าลดของหมักดอง
อา หมักดอง
งดเหล้า
ลดเหล้า
ค่ะ
นะคะ ที่จะทำให้ภูมิเราตก
ใช่ค่ะ
ที่ล้วนแต่เป็น ก ของอร่อยแต่ว่า
ของที่ของที่ไม่ดีทั้งหลายอะค่ะ
ของแต่มันไม่ดี <chuckles> ของอร่อยแต่ว่า
แต่ว่าถ้าสมมุติพวกแบบเนื้อสัตว์ ผักผลไม้
อา
น้ำเนี่ยทานได้เยอะ ๆ เลย
ทานให้เยอะ
ค่ะ
ๆ เลยนะคะ
ค่ะ
ก็นี่เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงหน้าฝนนี้ ก็คือเรื่องของงูสวัด
ค่ะ
โอ้โฮ เรียกว่าวันนี้ได้รับความรู้เกี่ยวกับงูสวัดครบถ้วนมาก ๆ เลย แล้วว่า
ค่ะ
เขาเป็นรุ่นพี่ของอีสุกอีใส จริง ๆ ไม่ใช่รุ่นพี่หรอก เป็น เป็นตัวเดียวกัน
ใช่
<chuckles> เป็นตัวเดียวกันเลย
เป็น เป็นร่าง
รร่าง รร่างแปลง
ร่าง ออกมา
<chuckles> Transformer นะคะ
ค่ะ
เป็นร่างร่าง
ใช่ค่ะ
ร่างแก่ <chuckles> อายุเยอะขึ้นนั่นเองนะคะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มาก
ค่ะ
ๆ เลยค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือสาระความรู้ที่เรานำมาฝากกันในรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะ แน่นอนว่าสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนมารายการแน่นอนค่ะ วันนี้จุ๊บจิ้มและอาจารย์ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ